กูจะทำการ เข้าห้องทำงาน มีลูกทีมกูอยู่2ตัว
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
คลิปแรกของช่อง
อ๋อ
ไม่ต้องมีเหี้ยอะไรทั้งนั้น เอ้ย
มันไต่กู
แมวบินได้
ไต่กู
อ๋อและนี่คือแรงงานทาสที่ผมจ้างมาในราคา5สลึง
อ่ะสกูเป็นต้นไม้เลย
<laughs> เพราะมึงไม่มีใครเอาไง
ถอดรากแล้ววิ่งหนีถอดรากแล้ววิ่งหนี
คลิปแรกกูจะสอนวาดรูป ให้กับเด็กเลเวล1กันนะครับ นะครับ นะครับ นี่คือลูกมือผม ไม่ใช่ อาจารย์กูต่างหาก
ข่วย
เอ้า
นอนปวดคอ
อาจารย์ด่ากู กูตายดีกว่า อาจารย์บอกปวดคอ กูเลยบอกให้อาจารย์หักคอ
อ้อย
ก็นอนดิ
มดกัด
มดพ่อมึงอยู่ในห้องกู ไม่มี
อันไม่มีมดอะแฮม
เออมึงไม่น่าจะเอาปากกามาคืนกู
เออว่ะลืมเลย
กูตายดีกว่า
ไม่เป็นไรมันก็มี
อาจารย์กูไม่เอาปากกามาคืนกู กูตายเลย <laughs>
ไปงงเยี่ยงงมอง มึงทำอะไรวะ
วิธีการวาดรูปของผมนะครับ
เฮ้ยแฮมมึงดูดิเพื่อน
ฮะ
ทีโพส
เย้ย แมวยืด
<laughs> ยืด
วิธีวาดรูปของผมคือเราต้องมีหัวครับ แล้วก็ตาเติมตาเข้าไป
แต่กูไม่มีหัว เพราะว่ากูวาดดอกไม้มันเลยไม่มีหัว
<laughs> พ่อ
ฟาวี่เดอะฟลาเวอร์
เนี่ยเราก็จะเติมปาก อยากให้เป็นมนุษย์เราก็ต้องเติมจมูก
อยากขับรถ แฮมทำไมกินขนมและทิ้งขว้างเต็มห้องเกลื่อนไปหมด
กูสอนเด็กอยู่
อะไร ขโมยเลแม่งเลย
เราก็เติมหูเข้าไป โอ้ย เนี่ยแหละฝีมือสุดขีดของกูละ
ทำไมมึงไม่ถ่ายแนวนอนอ่ะมึงจะได้เห็นเยอะๆ
ก็นี่กูถ่ายแนวตั้งอยู่
มึงก็ถ่ายแนวนอนดิ
แต่กูถือแนวตั้งอยู่
แต่กระดองมึงตั้งไหม
ดอพ่อ มนุษย์เราต้องมีคอนะ
อยากกินไข่ตุ๋น
เยอะ มนุษย์เราโป๊ไม่ได้ มนุษย์เราต้องมีเสื้อ
ชิเงจี้ไม่มีคอ
ใครวะ
ชิเงจี้
ใครวะ อย่า กูจะเก็บแล้ว
NTR
โอ้ ระวังมันขาดกูเสียว
NTR NTR
<laughs> ทำไมหน้ามันยับอย่างนั้นวะ โอเคหายแล้ว
อุ๊ยครับ
นี่มันอะไรกัน <laughs> เสื้อ <laughs> แล้วก็ต้องเติมมือเข้าไป
โดโคบิเตตะ
เยอะ
อืม
<laughs> อะไรต่อวะ
どこ見てた
โอ้เครียด
どこ見てた
<laughs>
เห็นว่ากูเป็น
อันนั้นเป็นตัวอะไรนะ เป็นแมวหรือเป็นจิ้งจอก
ชิราอินุฟุบุกิ
อินุ นุโพ่ง มนุษย์เราต้องมีขา ไม่ มนุษย์เรามีกางเกงใส่ มีขาพ่อมึงสิ
แต่ถ้าเป็นกูกูไม่วาดขานะเว้ย เพราะว่ากูวาดต้นไม้
ต้นไม้พ่อมึงอีกแล้ว โอเค เราจะเติมรองเท้าเข้าไป เสร็จแล้วคน นี่ไง ครบองค์ประกอบ 36 องศา
รายการวาดรูปที่บันเทิงที่สุด ยินดีต้อนรับสู่
<laughs>
channel แฮมเมียว
โอเค